อุ้ย เนี่ย ลูกบักใหญ่พ่อพี่น้อง นี่บักใหญ่เฮ็ดโอโลอยู่นี่ นี่ โอ้ สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยาย เข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ มาค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ยายจะพาพ่อพี่น้องมาเก็บบักกอหรือบักเกาลัด ก็มีหมอกเนาะค่ะพ่อพี่น้อง อันที่เป็นวืบวาบๆ น่ะคือหมอกนะคะ ต้องเก็บแต่เช้า เก็บสายสิบ่ทันนั่นโตกระรอกกระแต มามาพ่อพี่น้อง ยายเก็บบักกอครั้งแรกเด้อค่ะ นี่ เก็บบักกอธรรมชาติ ครั้งแรกของยาย บักกอหรือบักเกาลัด น้ำ อุ้ย เนี่ย ลูกบักใหญ่พ่อพี่น้อง นี่ โอ้ โอ้ น้ำ น้ำ ยายบ่ได้เหยียบก่อน เดี๋ยวยายเหยียบออกก่อน นี่ ยายต้องเหยียบแบบนี้เนาะ ให้มันอ้าออก น้ำจั่งบ่ปักมือ นี่พ่อพี่น้อง นี่ นี่ บ่มีเนาะ โอ้ นี่บักใหญ่ โอ้ย ทางนี้อีก โอ้ย นี่ โอ้ย บ่ได้ นี่จ้ะ นี่ นี่ เหยียบออกแนวนี้เนาะพ่อพี่น้อง ยายก็เห็นแต่หมู่เพิ่นเหยียบออกแนวนี้แหละ เพิ่นเก็บเอา นี่ แม่ อู้ย บักใหญ่เลยพุ่นน่ะ โอ้ เสียงหล่นลงปุกปักปุกปักอยู่ นี่อีก นั่น เอาไง อันนี้ยังบ่มี อันนี้เหี่ยว อะไรอีก นี่อีก พี่ ทางพี่อีก นี่บ่ได้ ถืกอันตัวกระรอกกระแตเจาะไปแล้ว นี่ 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 <laughs> น้ำ นี่อีก นี่น้อยบ่เอา อันนี้บ่มีในตรงซ้ำ เห็นบ่พี่น้อง ตรงอยู่บ่ เออ ตรงอยู่ บาป มันตุบลงมาเมื่อกี้ทางไหนล่ะ เนี่ย ไปเบิ่งหน่วยนี้ก่อน หน่วยนี้บ่ที่หล่นตุบตับตุบตับลงมาเมื่อกี้ แม่นอยู่บ่คะ นั่น มีอยู่พ่อพี่น้อง โอ้ย เหี่ยวแท้ โอ้ บ่แม่นหน่วยนี้บ่ เออ มีอยู่ มีอยู่ ไปเหยียบเอานะคะ เฮ้ย โอ้ย <laughs> น้ำปักมือพ่อพี่น้อง เดี๋ยว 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 เมื่อกี้หล่นตุบลงมาหน่วยนี้ลงเนี่ย เบิ่งเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ อู้ย นั่น อู้ ดอกใหญ่เลยพุ่นน่ะ เก็บ โอโลเอเล่อยู่นั่น นั่น นั่น อันนี้มันเหี่ยวบ่เอา บ่มีใน นี่ หน่วยนี้หล่นตุ่มตำตุ่มตำลงเมื่อกี้นี่ เอ้า คือเป็นเหี่ยวๆ มีอยู่บ่คะ อุ้ย เอานี่ละ นี่ หน่วยใดมันเหี่ยว ในใดมันเหี่ยวก็บ่เอา เลือกเอา ในมันตรงๆ เอา อันนี้มันเหี่ยวบ่เอา ถิ่ม มันสิแก่อยู่บ่หน่วยจั่งซี้ อันนี้เหี่ยว นี่บักใหญ่เฮ็ดโอโลอยู่นี่ นี่ โอ้ ปักมือ มีทางนั่งอยู่คะ เดี๋ยวยายดึงมาทางนี้กันนะ โอ้ย มีอยู่ มีอยู่ โอ้ย น้อยโพด นี่ นี่พ่อพี่น้อง เอ้ย น้ำปักมือพ่อพี่น้อง นี่ ได้ละ อุ้ย ไง เอาบ่ได้เหรอคะ เดี๋ยว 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 นี่ นี่พ่อพี่น้อง นี่ เดี๋ยว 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 ขออนุญาต บ่ได้ไปไสดอก ต้นเดียวก็ย่างเวียนไปเวียนมาอยู่นี่เนาะ ก็หล่นตุบหล่นตุบลงมา โอ้ย ใหญ่ดี พุ้น แม่นเบิดเด้อพ่อพี่น้องนะ มันป่าบักกอเนาะ พู้นเด้อ แม่ แล้วก็หล่นตุบหล่นตุบออกมา นี่จ้า เพิ่งหล่นลงมา สดๆ ร้อนๆ เอาไปทางใดล่ะ <laughs> นี่ ทางนี้อีก โอ้ย เหี่ยวอันนี้ ลงในดู โอ้ย บ่ตึงอันนี้ เหี่ยว เก็บบักกอ เก็บเร็วบ่ได้เด้อค่ะพ่อพี่น้อง หนามสิปักมือ บ่ใหญ่ปานใดอันนี้ ได้อยู่ สีเหี่ยวๆ อันนี้ นี่ ตัวนี้เพิ่งหล่นมาลืมบึมบั่มลงมาเมื่อกี้นี่ โอ้ย บ่ได้พ่อพี่น้อง เหี่ยว อุ้ย ในบักใหญ่เจ้าใส่น้ำปักมือ นี่บักใหญ่เลยพ่อพี่น้อง นี่ นี่ ว่าสิกลับบ้านแล้ว หล่นตุบลงมาต่อหน้าต่อตา เก็บเท่านั้นตัวยายก็ได้คน สามหน่วยบักใหญ่ ได้อยู่บ่นี่ ตึงอยู่แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ เอาโลดเนาะพ่อพี่น้อง มีอีก มีอีกพ่อพี่น้อง โอ้ย สิได้เมือบ่ล่ะยายมื้อนี้ <laughs> คือบ่หล่นตุบตับตุบตับ แต่โอ้ย กำลัง นี่ ทั้งพี่อีก พ่อพี่น้องเอ้ย นั่น นี่บ่คะ หล่นตุบลงมาเมื่อกี้ ว่าคือจั่งอันหน่วยมันนี่ล่ะ เป็นในมันนี่ หล่นปุ๊บปั๊บลงมาเมื่อกี้ ยายก็บ่เห็น จักไปทางไหน สายตาแฮงบ่ดีอยู่ โอ้ นี่ นี่ เห็นแล้วพ่อพี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่อีก นี่อีก อันนี้บ่ทันโตกระรอกกระแต เอาไปกินแล้ว นี่ หน่วยบักใหญ่เองเลงอยู่นี่ นี่ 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 ได้บ่ตาฝรั่ง ตาฝรั่งเก็บไปทางไหน ว่าแต่ส่วนเฮาพอละ พอละ บ่ออกมาจักเทื่อ เห็นแล้วก็อดบ่ได้ตินั่น <laughs> มันม่วนติ นี่ก็หมากกอ หรือว่าหมากเกาลัด ที่ยายกับตาฝรั่งไปเก็บมามื้อเช้าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ช่วงบ่ายนี่ก็แดดดีอยู่ มีแสงแดด แต่ว่าช่วงเช้าที่ยายไปนะ มันจะมีหมอกหน่อยหนึ่งเนาะ แต่เช้า นี่ ก็ได้ประมาณ 2 กิโลนี่ล่ะพ่อพี่น้อง 2 กิโลกว่า ยายเก็บแป๊บเดียวเด้นี่ ยายกับตาฝรั่งเก็บแป๊บเดียว บ่พอชั่วโมงซ้ำ เนี่ยบักใหญ่อยู่เด้อพุ่นน่ะ น้อยๆก็มี แต่ว่าก็มีใน มันมีทั้งในอยู่ หน่วยบักใหญ่ก็หลายอยู่ เพราะว่าได้เก็บแต่เช้าเนาะ สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ชมแล้วก็อย่าลืมเด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า ชมแล้วก็ให้ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า